สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ส่วนต่างๆนะครับของตัว WordPress ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าหน้าเว็บของเราก็ยังเป็นอะไรประมาณนี้อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสักหนึ่งหน้านะครับ ว่ามีวิธีการแก้ไขนะครับ แล้วก็มีวิธีการสร้างยังไงนะ จริงๆแล้วการที่ Import เข้ามานะครับ ก็ใช้งานง่ายดีนะครับ แต่ว่าทั้งนี้แล้วเนี่ยเราควรจะออกแบบเป็นของเราเองนะครับ หรือว่าลอง อาจจะดูรูปแบบของเขามาก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าลองสร้างเป็นของตัวเองดูนะครับ จะได้รู้นะครับ แล้วก็เข้าใจวิธีการทำเนาะ อย่างในกรณีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปรับเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของตัวหน้า Home นะครับ ให้เป็นแบบนี้ นะครับ จริงๆแล้วผมเขียนในกระดาษนะ <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็คือจะดูเป็นรูปเป็นร่างหน่อยหนึ่งเนาะ ก็คือเป็นส่วนของตัวโลโก้นะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวเมนูต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วข้างบนเนี่ยเราก็ทำกันไปแล้วเนาะ สามารถใช้งานได้แล้วแหละเนี่ยตัวโลโก้นะครับ แล้วก็เมนูเนาะ ในส่วนอื่นๆนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวแบนเนอร์เนาะ ขนาด 1280 นะครับ คูณความสูงเนี่ยแล้วแต่เราเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปออกแบบกันนะครับ แล้วก็เริ่มสร้างหน้านี้กันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ แล้วก็ จะได้เห็นขั้นตอนการทำงานเลยเนาะสมมุติว่าผมบอกว่าหน้าแรกนะครับ ผมอยากให้มันมีแบนเนอร์เนาะ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เราก็ไปในส่วนของตัว Canva กันเลยนะครับ ขนาดที่ผมกำหนดไว้ก็คือ 1280 นะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ก็ไป Create Design นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เรียกเป็น Custom Dimension นะครับ ก็ 1280 นะครับ ความสูงสัก 400 แล้วกันนะ แบบนี้นะครับ ก็ Create Design ไปเลยนะครับ เขาก็จะขึ้นมาเป็นแบนเนอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเทมเพลตให้เราด้วยเนาะอุ้ยอันไหนฟรี อันนี้ฟรีนะครับ สวยเอามาใช้เลยนะครับ แล้วก็สมมุติว่าผมต้องการให้มันเป็นแบนเนอร์วิ่งไปวิ่งมาเนาะสัก 3-4 ภาพนะ ผมก็ทำการcopy image แบบนี้นะครับ ขึ้นมาเนาะ พอเรามาแก้ไขหน้านี้นะครับ เราก็ไปเลือกในส่วนของตัวแบนเนอร์เพิ่มมานะแบบนี้ นะ เปลี่ยนข้างบนซะงั้น อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ duplicate ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น อันไหนดีนะ อันไหนดีนะ อันนี้แล้วกันนะ แบบนี้นะครับ ก็เป็น 3 อันนะครับ จากนั้นเนาะผมทำแบนเนอร์ได้แล้วเนาะ ผมก็ทำการดาวน์โหลดมาเลยเนาะ เลือกเป็น PNG ก็ได้นะครับ เลือกเป็น All Page มาเลยเนาะ อันนี้ไม่เสียตังค์นะครับ กดดาวน์โหลดมาโหลดนะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดมาให้เราเนาะ ก็จะได้ 3 ภาพนะครับ นี่แบบนี้ อันนี้ก็ปิดไปนะครับ ถ้าเป็นในกรณีดาวน์โหลดมากกว่า 1 ภาพเขาจะเป็นไฟล์ zip มาให้นะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนเนาะ ไฟล์ zip ของผมนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวทำการ extract ออกมานะครับ ได้แล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ภาพข้างในนะ เดี๋ยวเรามาดูการ ใส่ในส่วนของตัวแบนเนอร์กันเนาะไปที่อันนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ edit page นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปทีละส่วนพร้อมๆกันเลยเนาะ จะได้มองเห็นนะครับว่ามันเป็นรูปแบบยังไงเนาะ ตรงนี้นะครับผมเลือกไป edit with Elementor นะครับ ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะ อันนี้ข้างบนเหมือนกันแล้วเนาะเนี่ยตรงนี้นะครับโลโก้เรียบร้อยเมนูเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำในส่วนของตัว แบนเนอร์นะครับมาดูกันเนาะผมก็คลิกไปที่ edit section ตรงนี้นะครับ ก็เลือกไปที่ style นะครับ ตรง background นะครับ ผมเลือกเป็น slide show นะครับ แล้วเราก็ทำการเลือกภาพของเรามานะ เลือกทั้ง 3 ภาพได้เลยนะครับ ก็ Untitled Design นะครับ 1 2 3 แบบนี้นะครับ กด Open ไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ Create Gallery นะครับ Insert Gallery นะครับ เขาก็จะเอาภาพของเรามาใส่ให้แล้วนะครับ นี่ แล้วก็ Background Size นะครับ เลือกเป็น Cover นะครับ Position นะครับ ผมเลือกเป็น Center Center นะครับ แบบนี้ นะครับ จากนั้นนะ ในส่วนของตัว Layout นะครับ ผมเลือกเป็น Column Gap เป็น No Gap นะครับ แล้วก็ Height นะครับ เป็น Minimum Height นะครับ ก็คือ 400 นะครับ แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม เขาก็จะแสดงภาพมาให้เราดูแล้วนะ นี่แบบนี้นะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากจะให้มันเปลี่ยนจากเฟดนะครับ เป็นสไลด์ไปสไลด์มานะ ก็มาเลือกในส่วนของตัวสไตล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ slide left เฮ้ย อ่านผิด slide right นะครับ <laughs> แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็จะสไลด์แบบนี้เนาะ up ไหม up ไหม slide up up สิหน้าแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น ไปทางซ้ายนะครับ ก็อาจจะคอยนานหน่อยนะครับ slide duration ก็คือ ในระหว่างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลือก เป็น fade นะครับ แล้วก็สไลด์ตรงนี้เป็น 1,000 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็บอกว่าสัก 3 วินาทีเปลี่ยนนะครับ เขาก็จะทำการปรับเปลี่ยนให้เราเนี่ย เห็นไหมครับ ก็เป็นแบบนี้เนาะ เราสามารถใส่ตัวหนังสือใส่อะไรได้นะครับ หรือว่าจะใส่จากตัวสไลด์เองก็ได้เนาะ นี่กดเต็มหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ โอเค พอเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการอัปเดตไปนะครับเรียบร้อยในส่วนของตัวแบนเนอร์นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะทำการ สร้างในส่วนของตัวเนื้อหาตรงนี้นะครับ แล้วก็ภาพเนาะ โอเค มาดูกันเลย อุ๊ย กดผิดอัน <laughs> มาที่ตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็นซิงเกิลก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะทำการใส่ในส่วนของตัวหัวเรื่องเข้าไปนะครับ นี่ ข่าวน่าสนใจแล้วกันเนาะ อุ้ยสนใจนะครับอุ้ย พิมพ์ผิดตลอด แบบนี้นะครับแล้วก็ผมทำการปรับเปลี่ยนนะครับในส่วนของตัวสไตล์นะครับรูปแบบเป็น สีก็เป็นสีเทาสีดำสีเทาสีเขียวแล้วกันเอาสีแดงเลยแล้วกัน ง่ายดีนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะ ให้แดงไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตัว typography นะครับตรงนี้ผมเลือก ฟอนต์เป็นสีราชานะ ขอโทษครับสายเข้า <laughs> พอดีลูกค้าซื้อของ <laughs> ก็อันนี้เป็นสีราชานะ SRI นี่แบบนี้นะ อันนี้ข้างล่างคืออะไรอ่ะเอาสีราชาแล้วกันเป็นข่าวน่าสนใจโอ้แต่สีแดงมัน แรงเกินไปนะครับเอาเป็นสีเทาแล้วกันเนาะโอเค ก็ ขนาดเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของความหนานะผมเลือกสัก400นะครับ แล้วก็ letter space นะครับให้มันกว้างออกมาหน่อยนึงนะแบบนี้เนาะ มี Shadow ไหมไหนลองดูซิอ๋อมันสามารถทำเงาได้นะครับแต่ว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับตรงนี้ อันนี้ก็คือ refresh ไปแบบนี้นะครับ จากนั้นเนาะก็ได้แล้วนะครับในส่วนของตัวหัวเรื่องเนาะ เราก็มาส่วนของเนื้อหากันเนาะแล้วก็เนื้อหาอื่นๆนะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ วิธีการใส่นะครับก็ตรงนี้ผมมองว่ามันเป็น2คอลัมน์เนาะ เราก็ดูคอลัมน์ที่มันมีความคล้ายนะครับเช่นอันนี้นะครับก็คือทางซ้ายกับทางขวานะครับแบบนี้ เดี๋ยวเราทำการเอาตัวเนื้อหามาใส่กันเนาะตรงนี้ผมเลือกเป็นน่าจะเป็นโพสต์นะถ้าจำไม่ผิด PO นี่โพสต์นะครับตรงนี้ โอ้ใส่ไม่ได้ทำยังไงดีล่ะ ทำไงดีนะครับใส่ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลองหาอันอื่นมาใส่ดูนะครับ Basic มีไหม โปไม่ใช้นะครับนี่ ก็เป็นตัวของ WordPress เองเลยนะครับเป็นโพสต์นะครับ เป็น Recent Post ก็ได้นะครับตรงนี้ นี่นะครับแต่ว่ามันไม่สวยนะครับเป็นแบบนี้มันไม่สวยนะ เพราะว่าไม่มีภาพมานะครับถ้าไม่มีภาพมาเราจะทำยังไงดีนะครับดังนั้นนะครับเราก็อาจจะทำเพิ่มเติมนะครับด้วยการไปติดตั้งปลั๊กอินเพิ่มนะครับมาดูกันเนาะว่าทำการติดตั้งปลั๊กอินเพิ่มได้ยังไงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราทำการเซฟไปก่อนเนาะแล้วก็ไปทำการติดตั้งปลั๊กอินกันนะครับอัปเดตไปก่อน จากนั้นนะครับก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ exit to dashboard นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาหากันนะครับว่าในส่วนของตัวปลั๊กอินนะครับ ส่วนไหนตัวไหนที่น่าจะทำแบบที่เราต้องการได้เนาะก็มาที่ในส่วนของปลั๊กอินนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็เลือกที่ add new นะครับ จากนั้นนะครับก็ไป search คำว่า post นะครับ post แบบนี้นะครับ ปลั๊กอินจะชื่อว่า recent post with thumbnail นะครับนี่ อยู่ไหนนะ นี่นะครับ recent post with thumbnail นะครับ เป็นรูปเหมือนห้องสมุดแบบนี้เนาะ ก็กด install now ไปเลยนะครับ ตัวนี้นี่เขาจะทำการดึง โพสต์มาได้นะครับ พร้อมกับรูปภาพประจำโพสต์ด้วยนะ แต่ว่าเราต้องจำเป็นจะต้องใส่รูปภาพประจำโพสต์ไปด้วยนะครับ หรือว่าตัว Feature Image นะครับอ่ะนี้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นนะครับก็ไปที่เพจนะครับ แล้วก็เลือกที่ All Page เนาะ แล้วก็เลือกไปที่ Edit with Elementor นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับของเดิมที่เป็น Recent Post ปกติซึ่งไม่มีภาพเนาะเราก็ลบทิ้งไปนะครับ delete นะครับ แล้วเราก็ไปพิมพ์คำว่า post นะครับ อีกทีหนึ่ง นี่ เขาก็จะขึ้นมาเป็น recent post with thumbnail นะครับ ตรงนี้เราก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ นี่ ได้แล้วนะครับ ต้องมีการปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถกำหนดได้ว่าจะโชว์คนโพสต์หรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าไม่โชว์ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็โชว์ excerpt ไหมนะครับ excerpt ก็คือคำโปรยนะครับคำโปรยเหมือนคำย่อๆนะครับ ตรงนี้นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เอามาแล้วเนาะสมมุติว่าผม max เป็น100นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะตัดคำให้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยนี่ตัดลำบากนะครับ บางทีก็จะไม่ค่อยเท่ากันนะ นี่ครับ ตรงนี้ไงก็ได้ตามรูปแบบที่เราต้องการแล้วนะครับ อีก 2 อันนี้อีก 3 อันนี้นะครับ ก็คือเราไม่ได้ใส่ในส่วนของตัว Feature Image มานะครับ เขาก็จะไม่โชว์ Feature Image มาให้นะครับ นี่แบบนี้ นะ โอเค ไหนมาดูกันสิ ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเนื้อหาอื่นๆเนาะ สมมุติว่าเราจะใส่เนื้อหาอื่นเข้าไปนะครับ เช่น ตรงนี้อยากจะใส่ภาพเข้าไปนะครับ ไหนลองเป็น image carousel นะครับ ima image carousel นะครับ ตรงนี้แล้วก็ลากมาแปะได้เลยนะครับ นี่เราก็ทำการเลือกรูปภาพนะครับของเราเนาะ สมมุติว่าเป็นอันนี้นะครับ 3 อันเนาะอ่ะ4อัน 5 อันนะครับ มาแบบนี้นะ ก็ create new gallery นะครับ แล้วก็กด insert gallery ไปเลยนะ นี่เห็นไหมครับเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องมาปรับหน่อยเนาะ ตรงนี้อาจจะปรับเป็น full size นะครับ เป็น length นะครับ ขนาดใหญ่เนาะ แล้วก็ slide to show เราเลือกเป็น 1 เนาะ โอเค image stitch นะครับ อันนี้เป็น no นะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของตัว arrow นะครับกับ dot เนาะ นี่ตรงนี้นะครับก็สามารถแสดงก็ได้หรือไม่แสดงก็ได้นะครับ อันนี้เขาก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลยเนาะ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นอันแบบที่เราดูไว้แล้วนะครับ ว่าอยากให้เป็นแบบนี้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเวลาที่เพื่อนๆนะครับออกแบบนะครับ หรือว่าผู้เรียนออกแบบเนาะก็ลองทำดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองปรับดูนะครับว่าต้องการแบบไหนนะครับ อยากให้เป็นยังไงนะครับนี่อันนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ ก็ให้ลองออกแบบกันดูนะครับ แล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ ถ้ามีคำถามก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ